ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาต่อเรื่องหนังสือประวัติคุณหลวงพ่อปานแต่ความจริงหนังสือประวัติหลวงพ่อปานเนี่ยแต่มาคิดว่ามีญาโยมหลายท่านต้องการในเขียนประวัติตัวเองก็เลยคิดว่าประวัติตัวเองจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากและประวัติความเป็นจริงที่น่ารู้ก็เป็นประวัติที่สืบเนื่องมาจากหลวงพ่อปานคือเกี่ยวพันกัน เป็นนั้นว่าก็เลยเขียนให้นามว่านังซื้อประวัติถุนพปานเอาฟังกันต่อไปอแล้วกันไม่ได้เรื่องเนี่ยไม่ได้เรื่องก็ตามใจเป็นนั้นว่าท่านเจ้าคุณท่านเป็นใหญ่มากคุณผู้หลักผู้ใหญ่จะไหมนั้นแม้พูดเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเป็เจ้า อธิบายดีวางท่าตางเป็นคุณนางเรียบร้อยสงบงเ่ยมแต่แต่ว่าท่านตายแล้วหลุนรกเป็นหน้าต่อตอนนั้นว่าท่านมีศักใหญ่ที่เวาลาแล้วไปที่บ้านก็ไม่ยอมบะเคงของให้แลวก็บอกก็ทําว่าพระห่วยหวยแบบนี้ไม่นับถือสู่เด็กตัวเล็กๆก,ก,ก็ไม่ได้อยากหาบาบ้านนี่ แล้วก็เลยบ้าต่อะแต่ว่าท่านทำเมื่อว่าท่านท่านก็ทำอะไรไม่ได้บ่บางของเราดานนสอว่าในเมื่อฉันไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่านฉันจะไปกลัวอะไรกับท่านท่านยายก็ไม่กล้าขัดใจฉันเพราะท่านยายท่านก็นกนรู้เราบ้ามากบ้าพอที่จะขืนใจเพราะว่าถ้าอะไรถ้าไม่ชอบใจและเหตุผลไม่ดี เมื่อทราบข่าวว่าท่านเจ้าคุณตายท่านยายท่านก็ไปเยี่ยมศพท่านเจ้าคุณท่านก็ไม่ยอมชวนฉันไปด้วยถ้าชวนฉันก็ไม่ไปเพราะมีชีวิตอยู่ฉันก็ไม่คบอยู่แล้วตายจะไปคบทําไมเพราะว่าเกลียดน้าหน้ามากเจ้าคุณและเจ้าขุนนั่นก็ไม่มีความหมายถ้าไม่ยีพ่อที่อย่างหนึง่ง นี่ประการหนึ่งในเมื่อไม่ผิดถ้าผ่านมาเราก็ผ่านไปท่านดีมาเราก็ดีไปเวลานั้นท่านเป็นพระอันธพานเราไปในรกได้เราเห็นนรกได้หา,าเราบ้าเราก็ต้องหาว่าท่านบ้าเหมือนกันเพราะว่าเราไปเขาเราได้ท่านบ้าไม่เห็นเราบ้าเห็น,นก็ไอบ้าเหมือนกัน <c oughs> แต่ว่าคนบ้าเห็นนี่ยังไม่ได้ไปนรก แต่คนบ้าไม่เห็นทางนี่ไปแล้วไอ้คนที่ว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีระวังไอ้พวกนี้ถ้าไปแล้วก็ไปไม่ได้กลับ <c oughs> อันดับแรกก็ต้องไปลงโลกันก่อนโลกันตานรกไปลงไอ้ที่มันไม่มีก่อนคือลงไปแล้วไม่เห็นอะไรเลยคิดว่าไม่มี <c oughs> มีเพื่อนสัตว์นรกกันเยอะแยะไม่รู้สึกว่ามีนี่พวกที่ว่าไม่มีเนี่ยเขาต้องไปแดนที่ไม่มีก่อนเล่ากันต่อไปแต่มาสีเมื่อท่านอยากจะไปเยี่ยมศพท่านยะาคุณอก็ก็ไปไปเป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของฉันนะฉันว่างนะเวลาที่ท่านยายท่านยายไปเนี ตอนนี้จะมาขอว่าตามสือ่อสือฉันก็ฉันดีกว่านะเพราะเป็นเป็นศัพท์สมัยนั้นอตอนนั้นเมื่อท่านยายก็ไม่อยู่ท่านแม่ก็ไม่อยู่เป็นนั้นว่าผู้บังคับบัญชาที่ใช้กระบียาสิทธิ์ไม่อยู่ไปหมดก็เลยสบายใจว่างเพราะว่างก็ไม่มีคนสั่งงานนี่กระบียาสิทธิ์ก็ไม่มีแล้วท่านเก็บ ฉันก็ไปนั่งเล่นที่ชานบ้านนะให้บ,บ้านเนี่ยมีหลังคาออกมาแล้วก็มีพื้นเลยหลังคาไปเขาเราียกว่าชานบ้านเวลานี้เขาเรียเธอเลืกอกโทเลสอะไรหมายว่าภาษาที่ไม่ใช่ชาวบ้านเขารู้ไม่ไม่อยากพูดไปนั่งในชานบ้านไอ้บ้านจริงๆอยู่ริมต้นไม้มันอยู่ริมน้ํานะก็มีต้นจากที่ปลายสะพานอยู่ต้นหนึ่ง ตอนนั้นฉันเป็นั่งที่ใต้ต้นจากเอากระดานพาดต,ต้นจากเพราะว่าไอ้ต้นจากต้นนั้นน่ะต้นนั้นนะท่านยายท่านปลูกไว้นานต้นมันใหญ่มากพอเมื่อลมพัดเย็นสบายใจขึ้นนั่งปลายสะพานมีต้นจากมีลำน้ำมันเป็นที่ว่างลมพัดไปมาก็สบายไม่มีใครรบกวนใจกระบี่ยาิิก็ไม่มี เสียงรียกสิก็ไม่มีเพราะทั้งแม่ทั้งยายไม่อยู่ก็เลยยินงนังคิดว่าเอ๊ะท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณระยำองค์นั้นท่านตายแล้วเนี่ยท่านไปทางไหนนะคือว่าลืมราชธินานามที่เรียกวรรดาสักของท่านไม่รู้ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมัยนั้นท่านให้ประทานได้นา,นามไว้ยังไง ก็ขอให้ตั้งชื่อให้ตัวเองว่าท่านเจ้าคุณระยำเขาไม่ถูกกันนี่ว่าเจ้าคุณระยำองค์นั้นน่ไปทางไหนเดี๋ยวจะต้องไปถามลุงดูก่อนจึงนึกถึงพระพุทธร,รูปองค์ที่สวยที่ฉันที่เคยมาหาฉันก็นึกกระตนนาว่าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงโปรด ไม่รู้ท่านเป็นพระพุทธรูปก็เรียกพระพุทธเจ้ากันแหละแต่ว่าท่านมาเป็นโรคพระสงฆ์จะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามใจแต่คนนึกว่านึกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าที่ย่างในเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้ามีความปรารถนาอยากจะทราบว่าเจ้าคุณองนั้นอยู่ที่ไหนขอได้มีพระหากุณธีคุณแก่ข้าพระเจ้าอยากจะเห็นพนนึกถึงท่างก็นึก ภาวนานในใจว่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธพอคำที่สามลงไปท่านก็ปรากฏชัดแหมท่านก็ยิ้มวันนี้สวยจริงๆยิ้มแล้วก็สวยอารามสว่างไปทั่วทิศหมดโอ้มองแล้วสดชื่นเหลือเกินยจชื่นบานหนสัสษาเมื่อเห็นนั้นแล้วก็กราบเรียนท่านว่ากราบท่านก่อนแล้วก็กราบเรียนว่ากระผมยากจะไปดูนรก ท่านยิ้มอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ฉันก็พอท่านยิ้มพับก็ปลายกดประตูฉันเองไปปลายกดยุบนยกยอดเขาที่เคยไปนี่ท่านส่งด้วยการยิ้มเมื่อไปถึงก็นึกถึงท่านลุงท่านลุงก็มาหาทัานทีเหมือนกันท่านลุงถามว่าหลานต้องการพบลุงทำไมหรือ ยังได้แจ้งยกมือไหว้ท่านนะเคารพท่านท่านดีมากตอนนี้ท่านลุงถ้าไม่นุ่งเขียวนะลืมบอกหนังสืไม่ได้บอกถ้าไม่นุ่งเขียวไม่นุ่งแดงท่านลุงท่านแต่งตัวเป็นชุดสีทองเนื้อของท่านเนี่ยรู้สึกว่าใสเหมือนแก้วในบางวันท่านก็ใช้เครื่องบรรดับเป็นแก้วแพร,รบริยบ บางวันก็ไม่มีแก้วมีแต่ชุดสีทองแต่นเนื้อท่าสายเป็นแก้วมองไปดูแล้วแสงทองรศมีทองที่ซาดลงไปทําให้มองตัวท่านทั้งตัวเหมือนกับทองคําทั้งหมดความจริงท่านลุงท่านก็น่ารักทั้งก็ดีเห็นหนะ้ายิ้มแยม้แยมแจ่มใสาบางครั้งมาถึงก็ลูบหัวลูบหลังหลานงันหลาน,ลานอย่างนี้ หลานคนดีของลุงทำแบบนั้นนะจ๊ะทำแบบนี้นะจ๊ะไอเราก็คนบ้ายออธิบายฟังว่าหลานดูนรกก็กระาจามาในหลานนะอันนี้เขาทำอย่างนี้จึงมาทำยินหลานจงอย่าทำนะแต่ก็มีจุดหนึ่งท่านบอกว่าหลานนะ่จะต้องพบกับกรรมอย่างหนึ่งในวันข้างหน้าหลานจะต้องฆ่าคนนับร้อย แต่ได้ว่านั่นมันเป็นการจองเวรซึ่งกันและกันมันไม่เป็นปัจจัยให้ลงนรกแต่ว่าหลานจงทําตนเป็นคนใจดีนะอย่าทําตนเป็นคนใจร้ายแต่ว่าเมื่อทิ้งคราวที่จะฆ่ากันเพราะเหตุอันสมควรหนึ่งเขาเป็นโจรสองเขาเป็นฆ่าศึกปรเทศเราทําเพื่อชาติและทําเพื่อความสุขของประชาชน แต่ว่าลุงไม่ต้องการให้หลานทำอย่างนั้นแต่กรรมมันบังคับแต่เป็นการจองเวรกันนะแต่ว่าหลานก็จะลืมปฏิบัติาความดีของหลานที่มาที่นี่ได้ด้วยกำลังใจแบบไหนหลานจงทำตามนี้ตลอดไปจนถึงมันตายหลานจะปลอดภัยจากนรกแม้ชื่นใจเดี๋ยวก่อนอตอนนี้ก็มาพูดกันถึงตอนลุงก่อน นี่มันนอกหนังสือนะนึกก็มาได้ก็บ,บอกเวลานั้นมันป่วยมากเวลามันทึกหนังสือเนี่ย <c oughs> บอกท่านว่าได้ข่าวว่าพระองค์หนึ่งพระตายองค์หนึ่งเขารับพระองค์นั้นท่านมีตําแหน่งหน้าที่เป็นเจ้าคุณท่านชื่อว่าจุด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 ,จดนะเดี๋ยวเขาจะฟ้องฐานมินปรมาทเขามีชื่อว่าอะไรจะบอกชาวบ้าน นก็ย่าบอกทําไมไม่เกิดประโยชน์ไม่บอกให้ก็รู้ไม่ไม,ไม่ไม่บอกให้รู้บอกก็ไม่เป็นเรื่องแต่บอกได้แต่ท่านลุงท่านลุงเพราะบอกว่าพระตายมาองค์หนึ่งเท่าน,นั้น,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 นท่านลุงบอกอ๋อองค์นั้นน่ะฤๅชื่อนั้นน่ะฤๅท่านลุงท่านทราบทันทีท่านบอกว่าเขาตัดสินแล้วนี่หลาน เพราะว่าการตัดสินเนี่ยมันเป็นการไม่ยากคนหลายคนเขาต้องคอยการตัดสินแต่คนนี้ไม่มีการคอยมาถึงตัดสินเลยในขนาดนี้พระองค์นั้นก็ไปอยู่ในเอเวจีมหานรกถามว่าถามท่านว่าพระเนี่ยตกนรกได้วยนอครับท่านลุงท่านก็นตอบว่าพระตกนรกเป็นประาำหลาน เพราะว่าพระที่บวชแล้วเนี่ยไม่ทําตนเป็นพระก็ต้องตกนรกที่ในฐานนะว่าพระเทศสอนชาวบ้านเรื่องนรกสวรรค์ได้แล้วก็ทําไมพระต้องตกนรกล่ะครับ <c oughs> ท่านก็ตอบว,ว่าก็พระดีแต่สอนชาวบ้านแต่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตามที่ตนสอนเขาบอกให้คนอื่นเขาทำดีแต่ตัวไม่ทำด้วย พระประเภทนี้ในรลงนรกทั้งหมดตนหลานแล้วก็มีโทษหนักมากฉันอย่ากจะเห็นท่านนะท่านเจ้าคุณบอกกับท่านลูงใจนึกว่าเอท่านเจ้าคุณท่านลงนรกไม่ท่านคุณจะมีความสุขเพราะว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ท่าทานท่านเป็นคุณนางเรียบร้อย <c oughs> จนั้นมาที่นรกเวลาที่ท่านเป็นยังมีมนุษย์อยู่ไปไหนเขาก็ปูพรมมีอาสนะชั้นดีมีหมอยขวานมีกระโถนมีน้ำร้อนน้ำชาถ้ามาในเมืองนรกนี่ในเมืองนรกคุณจะจัดที่เป็นพิเศษเครื่องกินเครื่องอยู่สบายนึกในใจนะที่นนี้กราบเรียนให้ท่านลุงว่าท่านลุงรับก็ผมเห็นอยากท่านอยากจะเห็นท่านจะคุณตรงนั้นท่านลุงท่านก็บอกว่าได้ที่หลาน หลานต้องการอะไรเนี่ยบอกลุงเธอทุกอย่างลุงพร้อมที่จะทำเพื่อหลานเพราะหลานเนี่ยเป็นหลานของลุงนะเอ๊ะฐานว่าท่านเป็นลุงจริงๆเลยท่านก็ไอ้ตอนนี้ออกเป็นนอกทิศนะออกนอกหนังสือหน่อยออกนอกหนังสือเวลานั้นป่วยมากก็รู้เหมือนกันไม่ได้พูดทิ้งว่าขาดท่านบอกว่าลุงก็เคยเป็นลุงของหลาน สมัยหนึ่งหลานเคยเป็นพระราชาเมืองหนึ่งและสมัยนั้นลุงก็เป็นพี่ชายของบิดาของหลานแล้วก็พญายมเวลานี้ก็เป็นพี่ชายของหลานพี่ชายของหลานเวลานั้นเวลานี้พญายมก็ยังถือว่าหลานเป็นน้องลุงก็ยังถือว่าหลานเป็นหลาน ลุงมีความรู้สึกว่าที่หลานมาเนหลานมาหาหลวงทุกอย่างถ้าอะไรที่หลานต้องการไม่เกินวิสัยของลุงลุงพร้อมจะสงเพราะลุงเคยอุ้มหลานมาสมัยโน้นแต่เวลานี้ลุงก็ยังอยากอุ้มหลานต่อไปคือการอุ้มไม่ใช่อุ้มกายแต่อุ้มกำลังใจแม้กราบท่านไปที่เท้ากราบไม่รู้กี่ครั้งลุงใจดีจริงๆทั้งลูปหัวลูหลัง จำใบท่านแสดงอาการยิ้มแย้มแจ่มใสน่าร,รักรักท่านมากเขาบอกว่าต้องการจะทราบท่านกระารเวทปั๊บมีที่ไร้เวทกันท่านทำไงไหมท่านยกมือขึ้นนะยกมือขึ้นพับบอกว่าอเวจีมาหานรกจงปรากฏกับสายตาของหลานในที่นี้ ด้วความจริงการทำอย่างนั้นไม่ใช่ไปยกเอเวจีมาไอสภาวะความเป็นทิพย์นะ่ะมันก็หลอกตาคนได้เหมือนกันเพราะว่าต้องการจะเห็นอะไรมันก็เห็นใกล้ทั้งหมดสภาวะความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรหนักนี่ตอนนั้นเราเป็นโง่ลุงท่านเลยต้องเล่นกลนให้ดูพอท่านทาเท่านั้นก็ปรากฏว่าภาพเอเวจีหมานรกก็มาโยกติดกัน เหมือนกับอาตมาในไปยืนยึดปากขุมนรกแต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ภาพมันหลอนื่อเรายืนอยู่บนภูเขาแต่ฉันเห็นท่านยาคุณฉันก็จําได้ภาพของท่านที่ปรากฏเป็นดังนี้นะเอาตอนหนังสือลนะหนึ่งยืนกลางแขนมีหอกปักจากเพดานเหล็กเพดานก็เป็นเหล็กสีด้านนะ คือว่าสีด้านเป็นเหล็กและข้างบนข้างล่างก็เป็นเหล็กเป็นหกด้านแล้วเป็นเหล็กแล้วไฟเป็นเหล็กไนร้อนแดงโชนไฟพุ่งมาเป็นละอองมีหอ,อกออกมาจากข้างล่างข้างบนตรึงใกล้ด้านหกด้านของเหล็กนะอยาอธิบายมากเลย <c oughs> หวังว่าพอเข้าใจเช่นนี้เจคุณก็จําได้ภาพของท่านที่ปรากฏถึงหนึ่งยืนกลางแขน มีหอ,อกปักเชพิพดานเหล็กด้านบนปักติดอยู่ที่มือทั้งสองของท่านปลายดั้มหอ,อกติดเพดานหัวหอ,อกติดพื้นเหล็กด้านล่างก็เป็นพื้นเหล็กเหมือนกันสองหอ,อกปักด้านหน้าด้านหลังด้านข้างตรงหัวสลับกันส่วนหอ,อกทั้งด้านปลายด้านั้มตรึงติดกำแพงร้อยตัวทั้งหมดขยับไม่ได้เลย ใช่ไหมแปดร้อยถ้าบตาบายสยับก็เรื่องไม่ได้เดยอะก่อนถ้าไปถึงตอนไหนอ่ะนี่เกินพริกแตงสีอ้าวนอ่เกิดพริกแตงสีผ่านไปถ้าจะสวยสวยแล้ว <c oughs> เปิดแตงสีปับ๊บเปิดไปสองใบแล้วก็อีกตอนหนึ่งถ้าบอกเรื่องหอกนี่ก็ขอไม่จะพันไม่พันนานะ เป็นว่าปากยึดจงขยับขยื่นไม่ไหวก็แล้วกันยังได้กราบเปลี่ยนถามท่านลุงว่าท่านลุงครับท่านเจอาคุณองค์นี้นะ่ะมีโทษอะไรเลยครับจึงมีหอกปักตรึงแล้วก็มีเปลวไฟละเอียดร้อนมากรู้สึกว่าจะร้อนกว่านรกทุกขุมะแล้วไฟพุ่งมาทุกด้านทั้งสี่ทิศทั้งหลางบนเผาตัว ตลอดเวลาจนกระดูกแดงเหมือนกับเด็กที่สุกแล้วท่านลุงยงดนบอกว่าอ้าลุงจะไม่บอกให้อ้าวดีก่อนท่านลุงจะเอางี่นะ่ะท่านบอกว่าลุงนะจะไม่ยอมบอกนะลุงจะให้พระองค์นั้นมาบอกเองดีกว่าเอางี่ดีไหม ก็กราบเรียนกราบท่านลุงขอบคุณท่านบอกดีครับผมอยากจะรู้จากปากของท่านเองแต่ว่าท่านลุงบอกผมว่าเชื่อครับเพราะว่าท่านลุงไม่เคยปกปิดอะไรผมเลย <c oughs> ตั้งกันเลยบอกว่าอย่าเลยหลานมันเป็นวิทยหนึ่งที่เราจะมีความมั่นใจว่าถ้ารู้จากเขาเอง <c oughs> เป็นการสอบสวนว่าที่เมืองนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีไม่มีคนโกหก ถ้าเขาทำอะไรดีหรือเอั่วเข,เขาก็รับตามความเป็นจริงทุกอย่างด้านต่อมาท่านลุงก็บอกชี้มือนะบอกนายิยฐบาลบอกนี่เธอเอาคนนั้นขึ้นมาเขาไม่ไดีกพระหรอกเขาไม่จะียกพระ,ะในียกคนแต่ความจริงไม่ได้คนท่านบอกเธอจงเอาสัตว์นรกตนนั้นขึ้นมาตัวนั้น เห็นไหมเป็นพระตายไปแล้วไปเป็นสัตว์นรกเขาไม่ได้องค์เขาไม่ได้งคดงฤิกตัวนี่พระที่โอ้อย่าพูดไปเลยญาติโยมดูตามชอบใจก็เลยกันพอท่านลุงเรียกก็ปรากฏว่านายริบาลก็สั่งพอสั่งเครื่องพันธนาการก็หลุดมาหลุดแล้วก็ขึ้นมาไฟที่ติดตัวท่านก็ดับ ร่างกายเป็นปกติท่านก็ขึ้นมาท่านเห็นฉันเข้าท่านก็กล่าวขออภัยในตามศัพท์หนังสือนะออท่านลุงบอกว่าการขออภัยขณะนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์พราโทษที่เหยียดยามผู้ทรงฌานถูกตัดสินแล้วโอ้โหแต่บอกโทษที่เหยียดยามผู้ทรงฌานถูกตัดสินแล้ว ตอนนี้อาตมาก็สงสัยถามท่านลุงว่าอะถามว่าท่านลุงรับที่ท่านลุงว่าผู้ทรงฌานนั้นหมายถึงใครใครเป็นผู้ทรงฌานครับท่านลุงก็บอกว่าอ้าวก็หลานไงนะ่ะหลานนั่นแหละเป็นผู้ทรงฌานแต่ตอนนี้คำบรรดาญ,ญา่าโยมพู้บริษัทโปรดทราบนะ ว่าตอนนั้นอาตมาเป็นเด็กอายุติบสองเป็นผู้ทรงฌานเวลานี่อายุเกือบเจ็ดสี่ปีแล้วฌานเชิญพังไปหมดแล้วเวลานี้ไม่มีฌานฌานมันเก่ามันผุมันพังไปแล้วอย่าไปน,นึกว่าเป็นผู้ทรงฌานดีนะนั่นเป็นสมัยเด็กไม่ใช่สมัยนี้ <c oughs> สมัยตอนโตมาสร้างความระยำหนึ่งเจ้าชู้สบายมากเรื่องเจ้าชู้นี่ไม่มีอะไรหนักเลย สองโจรสามข่าศิกของประเทศถ้าโอกาสมีเวลาจัดการเด็ดขาดทําไม่พูดทำแล้วไม่ต้องพูดความระยามนี้ทั้งหมดชาญมันคงพังไปเวลานั้นแล้วเวลานั้นเวลานี้คงจะไม่มีอะไรมีหรือไม่มีไม่ได้สนใจช่างมันเป็นนั้นว่าจงอย่าคิดว่าเวลานี้อาตมาเป็นพระโพสง์ชาญ ยังเข้าใจว่าเรื่องของชาสมาบัติเป็นสมัยเด็กอกายุองปีเวลานี้ไม่เกี่ยวเปราะนั้นว่าคําว่าชาเนี่ยตอนนั้นอาตมาไม่รู้เรื่องเลยทําไปเห็นพระได้มาได้ก็หมดหรือไอชาในเชิญไม่มีใครก็บอกไม่รู้ว่าเป็นยังไงกัหนหรืแต่เสียว่าคํานี้ฉันไม่รู้เรื่องฉันคิดว่าเมื่อฉันจะมา ฉันเดินไปที่บ้านไปที่สะพานตีก,กับชานฉันเอากระดานพาดนะกับก้านเข,ขาต้นจากเพราะว่าเหตุนี้กระมังที่เขาเรียกกันว่าชานนะ่ะไอ้ชานคือนอกชานบ้านนอกไปเอากวางกระดานไอ้กระดานเอากระดานไปวางมันต้นจากก็าอาจจะได้ชานก็ได้เป็นชั้นหรือชานแต่ก็เป็นการมาเออนี่ฉันก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้กับท่านลุงท่าน ตามนางสีนะท่านลุงท่านก็บอกให้ท่านเจ้าคุณเจ้าคุณนรกขอให้เชื่อใหม่นะว่าขอเรียกท่านเจ้าคุณนรกบอกเรื่องที่ตนทําผิดมาตายแล้วลงอวัยจีท่านเจ้าคุณก็จึงได้บรรยายตามยายบรรยายความตามไทยเสด็จญาติให้ฟังดังนี้หนึ่งเมื่อบดแล้วไม่สนใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และก็ไม่ได้เจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาวิัสนาภาวนาไม่เคยสนใจมีความผิดอยงผิดความหมายของพระด้วยพระเป็นสรณะคือว่าเป็นที่พึ่งอันดับหนึ่งในสามระดับหมายพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งอันดับหนึ่งในสามระดับเมื่อทําตนไม่สมควรกับสณะนิวิสัยจัดเป็นความผิด คือเป็นคนลงเป็นคนลวงโลกหลอกลวงชาวบ้านว่าตนเป็นพระเอาเปรียบชาวบ้านเห็นไหมบรรดาญาโยมพุทธบริษัทท่านบอกมาเลยว่าพระที่บวชเข้ามาแล้วต้องหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์มีฌานสมาบัติมีวิปัสสนาญาณริงจะพ้นนรกแกนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมั่นใจได้ว่าพระองค์ไหนไปอบรมโยม แสดงว่าพระองค์นั้นมีศีลบริสุทธิ์มีฌานสมาบัติมีวิปัสสนาญาณดีโยมถามเรื่องนรกสวรรค์นิพพานท่านได้ทันทีเลยไม่ต้องรอเวลานี้พิสูจนกันได้แล้วเด็กเขายังทําได้พระทําไม่ได้ไม่มีรกโยมเวลานี้พระทันดีทุกองค์้วะสองศึกษาพระปริยัติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรม ทำตนเป็นสัตติยชาญนมีมานะทิฐิคิดว่าตนเป็นคนดีมุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้านเป็นทางหาทรัพย์สินให้เกิดเกิดตนและก็ไม่เคยนำทรัพย์นั้นไปสงเคราะห์ในส่วนสาธารณประโยชน์หรือว่าบำรุงพระพุทธศาสนาเอาไปซื้อที่ดินซื้อทองให้กู้ อันเป็นวิสัยของคาารวัตพระท่านห้ามไม่ทำแต่ฝืนทำเอก็พระที่ได้ปณิยาแหละที่ได้ปณิญาแล้วเห็นว่าเขาในเด็กๆเ,เขาได้มโนยิทธิข้าบอกว่าไปสวรรค์ไปพรมได้ท่านก็บอกว่าวถ้าไปสวรรค์ได้แล้วเสืยอกลงมาเมืองมนุษย์ทำไมทําไม่ไม่ค้างอยู่ที่นั่นลหละพระอย่างนี้ลงนรกขุมไหนน้อ พวกปณิยานนรกไม่มีหรือเปล่านอ้อเมื่อสามเมื่อมีทรัพย์มีความเทวทิยานอยากได้ยศเมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษแม้แต่ผู้ทรงฌานท่านพูดแล้วต้องอาชี้มาที่ฉันอยังกล้าคัดค้านแล้วก็เหยียดหยามเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรงนี่เป็นความผิดข้อดีสาม นี่ความผิดข้อที่สี่ในฐานะที่ท่านเป็นพระสงฆ์สมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสมัยนั้นพระราชาคณะไม่มีสะพั่งมันดอกเข็ดแบบสมัยนี้หายากใครเป็นเระครูหรือเจ้าคุณศักดินะ์ศรีและใหญ่มากน่าดูคุณยายหาอ่านะเจ้าคุณนี่หายากเมือนก็บหาอะไรโหติษ และก็มีพิษมากพระเจ้าจคุณเนี่ยหายากแต่เหมือนหาโหอุตภิษและก็ที่มีพิษมากเพราะว่าจะไปที่ไหนก็ต้องต้อนรับกันอย่างเป็นเจ้าแต่เจ้าไม่มีสารนะเขาเรียกท่านเจ้าสมัยนั้นเจ้าคุณนะแล้วเมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ต้องใหญ่ครองความเป็นใหญ่ไว้มาก ลูกน้อยตต้บลูกน้องใต้บังคับบัญชาก็มากใครอยากจะได้ยศตำแหน่งก็ต้องเสียสตังค์อีตอนนี้รีบหน่อยเพราะจังหวะจะหมดไปซะ,ะแล้วเวลาจะหมดเงินต้องอต้องจ่ายเงินมาตามอัตราขอแต่กล้าใหญ่ต้องนิมน์เทศติดเงินก้อนใหญ่ๆเวลามาขอยศก็ขอตำแหน่งเนอขอยศขอตำแหน่งก็ต้อง หาพานมาไบคีนนะมีแบงใบใหญ่ท่้นกาเลยกลายเป็นพระมหาเศรษฐีใหญ่มีลูกหนี้ใหญ่ๆคือมีเงินให้กู้มากๆมีทองจำนำมีทองจำนำเส้นใหญ่ๆคือรับจำนำรับจำนำทองเส้นใหญ่ๆนะมีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆ แล้วก็เลยตกนรกขุมใหญ่ๆมีความทุกข์ทรมานใหญ่ๆรวมความแล้วท่านก็เป็นพระใหญ่ๆหลอกลวงใหญ่ๆเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ๆตกนรกขุมใหญ่ๆสมวัสนาบารมีความที่ท่านเป็นใหญ่แล้วก็เลยมีทุกขทรมานใหญ่ๆวันนี้ว่ากันทั้งเรื่องใหญ่จบกันดีกว่าเวลาหมดนะเจ้าว่าเถึงโทษต่อไปก็ไม่ได้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาหมด ในเวลาคอาสถานีจะเลยไปสาหรับวันนี้อาตมาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนะบงคลสมบูรณ์โูลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี